สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ จัดการแข่งขันที่สนามมวยสยามอ้อมน้อยค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา 12:20 น.นะคะ ถ่ายทอดสดทางทีวีสีช่อง 3 ค่ะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่นะคะ นอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด VIP ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะ ย้ำนะคะ @mm98 ค่ะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ และต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะ ว่าอันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่ารายชื่อนักชกทั้งหมด 4 คู่ที่จะนำมาฝากสมาชิก FC ในวันนี้นะคะ มีใครชกกับใครบ้างค่ะ คู่ที่1นะคะ เป็นการพบกัน ระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงนะคะแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองค่ะ พิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย AK5 พยัคฆ์มวยไทยที่ชลบุรีนะคะ นักชกวัย 18 ปีสูง 160 เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมา 80 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 51 กิโลค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะ แพ้คะแนนประตักทองคำซินบีมวยไทยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่อ้อมน้อยนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 105 ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนซุปเปอร์แมนตอสิริวัฒน์เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่กองทัพอากาศ ชกไว้ที่ 103 ปอนด์ค่ะ และล่าสุดชนะน็อกยก 2 เหนือดวงสอบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ตะวันนานะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ สิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะค่ะ พิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดพัทลุงค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยตอแย้มสวนนะคะ วัย 20 ปีค่ะ สูง 162 เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมา 60 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะ เสมอหนุมานสอขอนิดคลองสามวาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่กองทัพอากาศนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์ค่ะ ชนะน็อกยก 4 เหนือปัตตภีบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 103 ปอนด์ค่ะ ล่าสุดนะคะ แพ้น็อกยก 5 พันโท PK แสนชัยมวยไทยค่ะ เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์ค่ะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 1 กันนะคะ มวยคู่นี้นะคะเป็นการเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 13 รอบน็อกเอาท์นะคะใครแพ้ก็ตกรอบไปเลยนะคะแซมสั้นสิงห์บัลลังก์ทองนะคะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องวงในไล่แขนเด้งตีฉลาดเหลี่ยมเชิงดีศอกแรงและฟอร์มหลังมากำลังสดกำลังห้าวเลยนะคะในขณะที่คู่ชกในวันนี้คือเจ้าสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปล้ำตีแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะมวยคู่นี้กับดูกการผ่านเบอร์มวยชื่อเสียงเรียงนามก็ต้องอยู่ที่เจ้าแซมสั้นนะคะถึงแม้ว่าสิงห์ชนะจะอายุมากกว่าดูว่าเหมือนกับเคยผ่านกระดูกเคยผ่านเบอร์มวยตัวดีๆมาก็ใช่แต่ว่าหยุดหายไปแล้วก็กลับมาหายใจแต่กลับมาหายใจเนี่ยมวยที่ทางฝั่งของสิงห์ชนะเจอมาหรือว่าเจ้าชนะศึกเกียรติจำรูนเดิมตัวเนี้ยจะเจอมวยรุ่นเบอร์เล็กๆเบอร์เด็กๆมานะคะก็ชกเวทเล็กกระดูกเหนือแต่พอมาเจอของจริงเข้าอย่างไฟล่าสุดเนี่ยมาเจอกับเจ้าพันโทเนี่ยถึงกับแพ้น็อกให้พันโทเลยนะคะแล้ววันนี้มาเจอเจ้าแซมสั้นแถมเป็นการชกมวยรอบด้วยแล้วก็แซมสั้นเนี่ยเป็นมวยบู๊หนักแรงกระดูกมวยแกร่งแล้วก็3 ฟอร์มหลัง2ไฟล่าสุดชนะมา2ไฟรวดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาเจอเจ้าสิงห์ชนะมองว่าความหนักแรงความบู๊ดุดัน ของเจ้าแซมสั้น น่าจะกดถึงน็อกได้เลยนะคะในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่1ของรายการค่ะแซมสั้นสิงห์บัลลังก์ทองนะคะจะชนะสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะค่ะไปต่อกันที่มวยคู่ที่2ของรายการนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดลพบุรีค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมปกันสระบุรีนะคะนักชกวัย 18 ปีค่ะสูง 170 เซนติเมตรนะคะชกมวยมา 70 กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลค่ะ3ไฟหลังนะคะชนะคะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่โคราชชกไว้ที่ 115 ปอนด์ค่ะแพ้คะแนนเพชรสุพรรณปอประจันศรีเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ปทุมธานีนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ค่ะล่าสุดชนะน็อกยก 3 มนัสต่อแย้มสวนเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่อ้อมน้อยชกไว้ที่ 117 ปอนด์นะคะเรามาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินค่ะกล้านรงค์พันพินิจนะคะพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดชุมพรนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องที่สุราษฎร์นักชกวัย 17 ปีนะคะสูง 168 เซนติเมตรชกมวยมา 50 กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลนะคะ 3 ไฟหลังค่ะชนะคะแนนสิงห์ดำช5พยัคฆ์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์ค่ะวันนั้นก็เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 นั่นเองนะคะชนะคะแนนอิกคิวซังสอสละชีพเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ดอนเมืองนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ค่ะล่าสุดนะคะชนะคะแนนเพชรเดินดงทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์ค่ะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 2 กันนะคะมวยคู่นี้นะคะเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 2 นะคะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นบูดุดันนะคะในขณะที่คู่ชกในวันนี้ก็คือเจ้ากล้านรงค์พันพินิจนะคะก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องปล้ำดีปล้ำตีแข็งแกร่งขวางหน้าหมัดต่อยรุนแรงบูดุดันก็ถือว่าสดฟอร์มสดฟอร์มดีกันทั้งคู่นะคะกำลังห้าวทั้งคู่แต่กระดูกมวยประสบการณ์มวยการผ่านเบอร์มวยเนี่ยจะอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าเพชรป่าศักดิ์จะผ่านตัวมวยเบอร์ดีๆและชกอยู่ในเวทใหญ่คือวันนี้115แต่สำหรับทางเจ้ากล้านรงค์เองก็เป็นมวยที่เก่งชื่อเสียงดีแต่เขาเรียกว่าเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นั่นเองนะคะเก่งใหญ่อยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าเพชรป่าศักดิ์เก่งเล็กอยู่ที่เจ้ากล้านรงค์นะคะวันนี้ต่อยที่เวท115ก็ถือว่าเป็นเวทใหญ่ในขณะที่ทางฝั่งกล้านรงค์ที่ต้องเป็นการเขาเรียกว่าปล่อยเวทขึ้นมาก็เพราะอยากชกมวยรอบไงก็เลยจำเป็นต้องเบ่งขึ้นมาปล่อยขึ้นว่าชกอยู่ดีๆก็111 112เพิ่งจะเป็นไฟล่าสุดที่ชนะเจ้าเพชรเดินดงนั่นแหละที่ปล่อยเวทขึ้นมาชกที่115แล้วก็ปรากฏว่าได้รับชัยชนะสำหรับเจ้าไอ้กล้านรงค์นะคะเพราะฉะนั้นในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่2ของรายการค่ะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะคะจะชนะกล้านรงค์พันพินิจค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆ2คู่ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวค่ะเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะย้ำค่ะ @mm98 นะคะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะไปต่อกันที่มวยคู่ที่3ของรายการนะคะซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการในวันนี้นั่นเองนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะแมมมอสสอสละชีพนะคะพิกัดน้ำหนัก140ปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดสระบุรีนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันค่ะนักชกวัย18ปีนะคะสูง178เซนติเมตรชกมวยมา70กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ68กิโลนะคะ3ไฟหลังค่ะแพ้คะแนนเพชรวังหินลูกพระยาไกรภักดีเมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศชกไว้ที่135ปอนด์ค่ะชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองเมื่อวันที่2เมษายนที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก136ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะแพ้คะแนนสตังทองช5พยัคฆ์เมื่อวันที่30เมษายนที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ค่ะเรามาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะเพชรวังหินลูกพระยาไกรภักดีค่ะพิกัดน้ำหนัก140 ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกพระยาไกรภักดีที่ศรีสะเกษนะคะนักชกวัย19 ปีค่ะสูง170 เซนติเมตรนะคะชกมวยมา100 กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ68ขออภัยค่ะ66 กิโลนะคะ3ไฟหลังค่ะชนะคะแนนเพชรบางแสนสอบุญเยี่ยมเมื่อวันที่22 มกราคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่135 ปอนด์ค่ะชนะคะแนนแมมมอสสอสละชีพ24 กุมภาพันธ์ที่กองทัพอากาศชกไว้ที่130 35นะคะและล่าสุดแพ้น็อกยก1จรัสชัยแม็กจันดีเมื่อวันที่18 เมษายนที่ศึก one ลุมพินีนะคะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการกันนะคะคู่นี้นะคะจะเป็นการชกชิงแชมป์ว่างรุ่น140 ปอนด์ของเวทีอ้อมน้อยจะบอกว่าวัวเคยขาม้าเคยขี่นะคะมวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วที่สนามมวยกองทัพอากาศวันนั้นนะคะ เมื่อวันที่24 กุมภาพันธ์ 2568 ที่กองทัพอากาศปรากฏว่าเป็นทางฝั่งเจ้าเพชรวังหินเฉือนชนะมาแบบพลิกราคาหลายหลายหนึ่งด้วยนะคะวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง replay match กันอีกครั้งหนึ่งโดยมีเข็มขัดแชมป์รุ่น140 ปอนด์ของเวทีอ้อมน้อยเป็นเดิมพันนะคะแมมมอสวันนี้ก็จากที่เมื่อก่อนมองว่าที่พลาดท่าแพ้ให้กับคู่ชกในวันนี้ก็คือเพชรวังหินเนี่ยวันนั้นเจ้าแมมมอสเนี่ยทำดีมาแล้วเดินสายเดินตีมาแต่ช่วงปลายยก4เนี่ยมารับแข้ง3แข้งเกมพลิกเลยนะคะแล้ววันนั้นก็เป็นเวทเป็นครั้งแรกที่ทางฝั่งของเจ้าแมมมอสปล่อยเวทขึ้นมาชก135จากนั้นมาก็ชกเวทใหญ่มาตอนนี้เบ่งมาเป็น140 140น้ำหนักปล่อยของทางเจ้าแมมมอส68ในขณะที่น้ำหนักปล่อยของทางเจ้าเพชรวังหิน66วันนี้ปล่อยเวทกันเบ่งกันมาชกกันที่140ความได้เปรียบอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าแมมมอสนะคะได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบเวทได้เปรียบน้ำหนักแล้วก็อาวุธมวยหลากหลายกว่านะคะเพชรวังหินก็จะมีเฉพาะลูกวงในลูกตีเข่าเท่านั้นแต่วันนี้ความหลากหลายอาวุธมวยหลากหลายแล้วได้เปรียบทั้งรูปร่างและน้ำหนักวันของเจ้าแมมมอสสอสละชีพมองว่าน่าจะแก้มือได้สำเร็จน่าจะได้ครองแชมป์เข็มขัดรุ่นนี้ของอ้อมน้อยนะคะเพราะฉะนั้นในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะขอฟันธงว่ามวยคู่เอกของรายการนะคะแมมมอสสอสละชีพค่ะจะชนะเพชรวังหินลูกพระยาไกรภักดีค่ะไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่4ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะพิกัดน้ำหนัก130 ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดพัทลุงค่ะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อแย้มสวน นักชกวัย19 ปีนะคะ สูง168 เซนติเมตรค่ะชกมวยมา60 กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ62 กิโลนะคะ3ไฟหลังค่ะชนะคะแนนพลอยวิเศษต้นขนส่งเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ที่อ้อมน้อยชกไว้ที่ 127 ปอนด์นะคะชนะคะแนนเสือมณีแก้วสำริดเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่อยุธยาชกไว้ที่ 128 ปอนด์ค่ะและล่าสุดชนะคะแนนพลายแก้วสอบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ชุมพรนะคะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินค่ะเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะคะพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ค่ะนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์นะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวีวินยิมที่เกาะสมุยนะคะนักชกวัย 20 ปีค่ะสูง 175 เซนติเมตรนะคะชกมวยมา 70 กว่าไฟน้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลค่ะ 3 ไฟหลังนะคะชนะคะแนนชามิว WMC สมุยเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่สุราษฎร์ชนะน็อกยก 3 เพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มเมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ราชดำเนินชกไว้ที่น้ำหนัก 127 ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะแพ้น็อกยก 4 2 แผ่นดินชอแก้ววิเศษเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่อ้อมน้อยชกไว้ที่ 129 ปอนด์เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 4 กันนะคะสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะหรือว่าเจ้าเดชณรงค์สอเถรพัฒน์นะคะตัวนี้ก็เป็นพี่ชายของเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนั่นเองเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงฟอร์มสดผ่านเบอร์ดีๆตัวดีๆมาเยอะแยะเลยนะคะในขณะที่คู่ชกในวันนี้คือเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะคะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนอกได้ในไม่เอาจุกอาวุธดีคือมีแข้งซ้ายเป็นอาวุธดีพูดได้ง่ายเลยนะคะมวยคู่นี้นะคะกระดูกมวยการผ่านเบอร์มวยความหลากหลายนอกได้ในนี้อยู่ที่เจ้าสิงห์เพชรนะคะเจ้าเพชรน้ำตาลจะมีแข้งซ้ายอย่างเดียวที่เป็นอาวุธดีแล้วก็หนักแรงถ้าเดินออกซ้ายได้เนียนตาก็ถือว่าผ่านได้แต่เห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดเพราะฉะนั้นในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่ 4 ของรายการค่ะสิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะจะชนะเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะคะ ก็ผ่านไปแล้ว 4 คู่สำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆในวันนี้นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะเพียง add ไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะย้ำนะคะ @mm98 เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะเข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะก่อนจากเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะศึกจ้าวมวยไทยส.สมหมายค่ะประจำวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม 2568 นะคะคู่ที่ 1 ของรายการค่ะแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองจะชนะสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะค่ะคู่ที่2ค่ะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพจะชนะกล้านรงค์พันธ์พินิจนะคะคู่ที่3ค่ะแมมมอสสอสละชีพจะชนะเพชรวังหินลูกพระยาไกรภักดีค่ะคู่ที่4สิงห์เพชรเกียรติเพชรเดชะจะชนะเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะคะฟันธงไปที่คู่เดียวเน้นๆเด็ดๆทั้งรายการเลยนะคะแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองค่ะ ก็ครบถ้วนขบวนความสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยสมาชิก FC ไว้ที่ตรงนี้ด้วยเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขออวยพรให้พี่น้องสมาชิก FC ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีค่ะ เข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ คงต้องขอกราบลาพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านไว้ แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ